Adaptive LED Headlamps Adaptive LED Headlamps ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน และป้องกันแสงไฟจากรถคุณ ไม่ให้เข้าตาผู้ขับรถคันอื่น ระบบไฟหน้าประกอบด้วยหลอดไฟ LED เรียงเป็นแถว โดยแต่ละดวงจะส่องสว่างในแต่ละพื้นที่ของถนน ในขณะที่ระดับความสูงของแสงไฟจะขึ้นอยู่กับความเร็วของรถ และยังมีไฟ LED ที่ทำหน้าที่เป็นไฟต่ำส่องสว่างในมุมที่กว้างขึ้น Adaptive LED Headlamps ช่วยให้คุณขับรถด้วยไฟสูงได้อย่างต่อเนื่อง โดยแสงไม่เข้าตาผู้ขับรถคันอื่น ระบบจะทำงานเมื่อคุณปรับไฟหน้าไปที่ออโต้และผลักก้านไฟไปที่ตำแหน่งไฟสูง กล้องเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะตรวจจับสภาพถนน และปรับไฟหน้าให้สูงหรือต่ำให้เหมาะสมกับการขับขี่ เมื่อมีรถอยู่ด้านหน้า ระบบจะตรวจจับตำแหน่งและระยะห่าง โดยไฟ LED ในตำแหน่งที่ส่องไปยังรถคันหน้าจะดับลง เมื่อขับที่ความเร็วเกิน 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจะปรับเป็นไฟสูงอัตโนมัติ เพื่อทัศนวิสัยที่ดี หากมีรถสวนมา ระบบจะปิดไฟ LED ดวงที่ส่องไปรบกวนโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณขับรถที่ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบไฟต่ำจะส่องสว่างในมุมที่กว้างขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ช่วยให้คุณไม่ต้องปรับไฟหน้าเอง ทำให้มีสมาธิ และเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน Adaptive LED Headlamps หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย iActive Sense จาก Mazda
Mazda.